สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะพ่อทานข้าวเช้าอิ่มแล้ว อันนี้พ่อคลุกกล้วยกินกับยาหลังอาหารกินเลยพ่อกินเลย
หืม
กินเลย
กินน้ำกินน้ำกิน
กินได้เลยมันเก้าโมงแล้ว เก้าโมงจะครึ่งแล้วเนี่ยกินยาก่อนเลย ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อกับแม่นะคะขอบคุณมากค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ นี่แม่นั่งอยู่นี่นะคะเอ๊ะแม่จ๋า หันหน้ามาหน่อย อ่าเอาบิดตัวบิดตัวบิดตัว
บิดตัวเนี่ย
บิดตัว
กินข้าวอิ่มแล้ว
กินข้าวอิ่มแล้วค่ะกินข้าวเหนียวกับแกงผักปังแกงเองนะคะ
ใส่แหนมใส่แหนม
ซื้อ ใส่แหนม
ว่า
ซื้อซื้อผักปังมาจากโรงพยาบาลเมื่อวานเมื่อวานไปโรงพยาบาลนะคะ มันขยับอันนี้ไง สวัสดีค่ะ เมื่อวานพ่อไปโรงพยาบาลนะคะหมอหัวใจนัดตรวจค่ะดีหมดทุกอย่างเลยได้ยามากิน สามเดือนนัดที <laughs> นัดอีกทีนู่นยี่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พ่อแข็งแรงสุขภาพดีหมอชมว่าพ่อ ดีทุกอย่างเลย ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อกับแม่นะคะขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้พ่อกำลังกินกล้วยนะคะ กินกล้วยกับยาหลังอาหาร เช้า พ่อมีน้ำเต้าหู้แล้วก็ ชามะนาว นี่ลูกสาวซื้อมาฝาก สามถุงลูกสาวคนโต ร้อนๆอุ่นๆ <laughs> น้ำเต้าหู้ <laughs> ซื้อมาให้กินทุกเช้า ว้าย ตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย เอ้าพี่จิ๋มใส่เห็ดหอมนี่นา พี่จิ๋มพี่จิ๋มใส่เห็ดหอม ค่ะ
อืม
ต้มไก่ใส่เห็ดหอม
อ่ะ ก็รู้
โอ้กินหมดเกลี้ยงเลยเก่งมาก
ก็รู้
ๆเออว่าจะไปปั่นข้าวไว้ลืม
อืม
หึ
เห็นไหมเมื่อพูด
อะไร
เห็นไหมเมื่อวาน
น้ำเต้าหู้นี่ไงของเมื่อวานนี่ไง
อ๋อแล้วของเก่า
กินก่อนกินเมื่อวานกินก่อน
ของเก่ายังกินไม่หมด
ใช่กินก่อน
ไม่กินของเก่าหมดแล้ว น้ำบ่าย
ตอนกลางวันก็ใส่ให้ใหม่
อืม
ใช่ปะถ้ากินตอนเช้าหมดกลางวันก็ใส่ให้
อืม
แม่เอากุญแจสำรองใส่ตู้แล้วเหรอ
อืม
โอ้เก่งมาก
อืม
เดี๋ยวนี้มันคิดตั้งแปดสิบบาทนะ
อืม
พี่จิ๋มแกงไก่ใส่เห็ดหอม เดี๋ยวซื้อแครอทมาเพิ่มถ้าไปตลาดนะ แต่เห็ดหอมมันมันปั่นไม่ค่อยได้มันแข็ง
อืม
มันเป็นเห็ดหอมตากแห้งเลย
อืม
ขนาดแบบสดๆยังปั่นไม่ได้เลย
อืม
แข็ง เครื่องจะพัง
แล้วก็ฝัน
ก็ไม่ต้องปั่น
ไม่ปั่นก็กิน
ไม่ฝันมันอ่ะ
พ่อก็กินไม่ได้
ไม่เห็นแจ้ง
กิน
กินน้ำมันนะ
กินน้ำ
ไม่เห็นแจ้ง
กินน้ำต้มเห็ด เหมือนคนจีนอ่ะ กินน้ำซุป
อืม
โอ้พี่จิ๋มเขาลอกกระดูกออกเกลี้ยงเลย กระดูก
ไม่ใส่ห้องพี่เลย ไม่ห้องพี่เลย
ใส่ข้างล่างก็ได้เพราะกินทุกวันอยู่แล้วจะหมดแล้ว หม้อใหญ่ก็จริง แต่พอใส่หม้อเล็กมันก็พอดี พี่จิ๋มก็ปรุงออกหวานๆนะ
อืม ปรุงคนละรสชาติ
บ้านเราจะออกเค็มๆกลมกล่อมเนาะ ไม่นะ
อืม
เค็มๆกลมกล่อม อุ้ยใครเอ่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ คุณ บรรณพร กันตังกุล ขอขอโทษนะคะ ที่มาอ่านคอมเมนต์ช้า เขียนภาษาอะไร ภาษาเกาหลี <laughs> สวัสดีค่ะ อยู่เกาหลีเหรอคะ คุณบรรณพร คุณอยู่เกาหลีเหรอคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่คอมเมนต์มานะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อืม
<laughs> อ่านเกาหลีไม่ออกอ่ะ พิมพ์เป็นภาษาไทยได้ไหมคะ
โกเยเยเนาะ
<laughs> พ่อชูสองนิ้วให้
โกเยเละ โกเยเละ
<laughs> อย่างนี้อะไร
เยเละ
ภาษาเกาหลีนะ ไม่ใช่ญี่ปุ่น
โกเยเละ โกเยเละเยโก
อะไรของพ่อเนี่ย
เยนตะ
เห็นแม่ยังเห็นแม่เห็นแม่ยัง
จิตาจิ จิตาจิ
เห็นยายยัง
แม่อยู่นี่นะจ๊ะนี่
จิตา
จะชี้นะมันญี่ปุ่น
โกนาเย จิตาโก
เอามายืนนี่มายืนข้างหลัง <laughs> แม่ขำพ่อ
เดี๋ยวไปต้องพูดเลย
ขับไปอีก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 โอเคเออสวยสวย <laughs> พ่อแม่กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณบรรณพรนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
เออ เกาหลี
ไม่ต้องพูดแล้ว
<laughs>
หลุดหยุดพูดได้ เดี๋ยวพูดผิด ไม่ต้องพูดแล้วนะ
พ่อแม่กินข้าวอิ่มแล้วค่ะ <chuckles>
ไม่ไหวเลยไปหาหมอ ถามดู ไปหาหมอก่อน
ก็เลยใช่
พ่อทานชาไอ้ทานกล้วยกับยาหลังอาหารแล้วนะคะ
อืม นี่กินน้ำ
ตอนนี้พ่อกำลัง ทานน้ำเต้าหู้ แล้วก็ชามะนาว สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ไปดูแม่ไปไหน นู่นแม่อยู่นู่นหลังบ้าน
ใคร
บอกแม่อยู่หลังบ้าน
ใคร
ใครอ่ะ
ใคร
ใคร
ใครเรียก
ไม่มีใครเรียก
เอาแม่อยู่นะ
ก็ถ่ายให้ดูว่าแม่อยู่หลังบ้าน
ไปดูพี่หนุ่ยเขาไปหาหมอเปล่า
<chuckles> เออจ้ะ <chuckles>
<laughs>
ไม่ต้องรีบวิ่งหรอกเดี๋ยวหัวทิ่มหัวตำ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อกับแม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ พบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ